กินอะไเอาสบ,บายดีสวัสบบดีสบ,บายดีเด้อสวัสบบดีพ่อแม่พี่นอ้องมันกินข้าวน้ำกันมันปิ้งกระดูกข้างหมูพ่อแม่พี่นอ้องกินสมพักพี่เก่ามามามาเข้ามากินน้ำกันเอาเกี๊ยสสบายดีสวัสดีพี่น้องมากินข้าวน้ำกันเด้อลงมือก่อนเป็นยาแห้งก็ลงก่อนก็อยาคนละ พักโบราณากินกับตามมักถั่วตามมักแตงนี่ตามมักแตง,ม,ตาม,ม,แตงมาๆมาพี่น้องแซ่บแสบน้ำกันมะนิล่บนาวหรอกขอบหนาวบ้ากไหมเริ่มหนาวหนาวนอยนึงกิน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 มาเลยพี่น้องเด้อกินเขาน้ำกันเดินในสมพักไนดะ้แต่มาใ่กระป๋อะเมียนง่ายก็เลยใส่กระเ๋อะออกมากินสักสักกินแซ่บแสบนกันจักบาล คันนะเด้หนดูคออกมาแล้ววันนี้เนาะนะห้าโมงห้าโมงเ่รู้ตะเกียงขึ้นไปบนยอดดินในองไคุคุยนองกินชมตอนมานเลยเกียงชมอะไรม่กินก็เกลือสุดพักไป

chăm tâm mặt tàn mang cái đã khỏi hàng để bây giờ có vừa lại thì chơi thọ nữa biết Kinh sổ mà <laughs> dạ xe con Hãy subscribe cho kênh ตมพักม <iran moder ne> ันพวกเขาท่าเปลี <S <S ่ยนเสียงกินกับอันนี้ชมพักมันเป็นปลาปลาแช่เ้ลไม่จะอนแล้วมาจับมันด้เฮ้ยเจ้าเนี้ยทำป้า ตามเื่อ่กอยน้ำใส่มีแข่งกอนกน้ำจ้าจ้มจจริงกับสมพักมันก็ชื่อกันเนยเตรบยมชเองหน่อยก็จะถอุตะกี ต SI ีิ้มูกินแงีไม่ด้กินพี่ะไมีได้กินกีิงชีนี่ได้กินกิปิงซีนยังดออทุกยารวะยู่บ้านนน้กินปิงซีเาะว่าดีนะบ้า่นีดี ดูมังนอกบุีได้ปกติเนาะต้มตั้มันกินดสีน้ายมันก็บบุีมีอาการหด<ม>ดหรอเดือดเดือดเดือดเอากระไรคืออาหารบ้านเรามันมี ินพักกินหยากรู้พักธรรมชาติเลยจะกินพักธรรมชาติมันยอยากกินเนาะเอาแค่เท่านี้น พักธรรมศาสตร์การทงกลางหน้าแะก่อนกินน้นำกันนาหน่อยดมากินพักธรรมศาสตร์มั้ กินดอกเกียวเนาะบวกกินแจบประเดก็ขัดกระเดกเนาะทุกันม่สูกินนะ้าวบัวดอกกะเจียวเอาไปหมักนะไปเอามาอยู่กินนั่คอยม่กินขบัก พินงจะกอยมักพักปูดพักน้ำเต้นนั่นนัเนเดินมักพักบุ้งักน้พักบุ้งกับนันแดะสะมักนันแหละนันหดะทั้งก้านะ เ่น่ายำนี้ก็เป็นคัาวกินเนี่ยใั้ไดก็เก่ายำคัวว่วยั่วกินมันเป็นต่อ้นมาปรงให้หในก็วคั้วกัดไม่ได้ตายเดียวได้ละม่น่ามันนไ่ คุอหน่อยเป็นยังเบื่องนะองอันัันเคยเป็นคือปันหัวหลานเดนี่บ่มีมิตรหญ้าบ่เคยมีอะรนใม้อย่งใดเ่าะสุพักคนหพี่นองบ่มีหญ้าบ่มียุงมีซางในในหันะยำแดงแต่คือยำมะวินาเมื่อกี้วันนี้เพิ่งหย่าลายเนะ นพากันที่นี่ฮันพากันพกันจองพากันจองเต็มนะฮะว้ไปกินมาปีว้ไปกินพระเท<ม>ีามปีนี้นแล้วโอ้แซ่บเลพ่อแม่พี่น้องกี่มีอยู่มาทำโบไล่้านี่ไงปีนี้อยู่เด่นคือบบไลาแค่กี่มี่ทำโบไล่ไม่ลำต้องทำก่อปีนี่คือลายถอ,อย่ปะ ก็คนตอบก็มัไปกินหมักด้แมวแก้น้่าไม่สะหมักด้แมวนะวแะเจ้แค่นนเนะิ <c oughs> งชิทลูกคังดูนี่เกาขนที่เกียวเขาก็ไปหลักกินแไป,ปหาเก็บกินหมักดบแมวไม่แห้ เราจะนไปเตียงกินหลอนไม่ไหมอิ่มก่อนจะไปมักกินมักเนี่ยมักติดต่อกินตังตินตังบางคนก็ห้องมักติดต่อบางคนก็ห้องมักิดตังหน้กาพ่อบหมมันก็บางหลายมีแต่างทานเขงเ็นน้ำมีสุกแดงปุ๊ดแค่นี้ไปถามเอ่ ต huh <c oughs> <c oughs> so ัดสินลงุิญญาณยังไปกินอีกป่นยังขอจีนมันชีอีกสพักกินแต่ข้าวอยู่บ้าน มึงให้ก็ไปซวากันโอ้ยไม่เคยไปกินแต่กินแต่เลโอนี่อรต้มนี่จะะตัมพังมีอะไรนี่ต้มนเป็น่เกินเเอาก็เป็น อันนี้เรตีงอินบ่ช่วงอยากมันคือจะกินเบอรทนะไรในบ้านนั้นชุดเดือนไม่จะกองนี่แหละเดี๋ยวเห็นแล้ดาคายถ้าพกินดาวคุณสมกับใครกันข่เกันทางกู เกลือจะมันอ่อนดีพอแม่ไปเนาะข้างๆกุกเอาขวดมันไปปุ๊บออกบ่เป็นข้าเห็ดจะดองเห็ดมึงนะลองเบิ่แต่มองลองเบิึงก็ได้นะไอมาเหลียนกินหน่วยตัวมันมีในแก่ลนะหนุ่ม แต่ตะกอนมันเคืองหน่วยมากเเสียบ่กถ้าอันอย่าหางแค่้าอย่าหางแค่แล้วก็เอาอันดสิพันบอกดสิพันนะกระถอกไข่ตรงนึ่านางพังลงผมหักไปปลุกไหลคิดเอาบบบิีเโดนดับพี่น่อยิี่น่ก็ vận động phải bóng ngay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  bóng nhìn bóng ngay nhìn นำไปชีมพวกเขามากินเท่าไหลาชื่อมาเป็นแพรกพอ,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 อดีลอกกนนมไล้ส่วเวลามากินเลยเจ้าละเอ้าบายเพื่อนเจ้าไม่คสนใย ก่อนเขาเป็นทองบริโอ้ยแม่ทำไงประกาศเหรอยากอันใส่แบบโคราณตกเอาไว้เจามากินกันนส้แฟนซื้อช้ามดันไนกินกับปุ่นป๋า เพื um oso, ่อนมาใหมตวเียคุณแดดีดอ่อนเลีทยงให้ั้งดังนะอืมอิ่มพนเมที่น้องกดคลิปจ้ะขอข้อมูลครบใจเด้อพอแม่พี่น้องเอฟซีทีติดตาบเนาอตัวมุมลกไงอยู่ดีแมงบุมสุ่คนห้รันรวยยิ่งขึ้นเด้อพน้องเอฟซีฮับายบายเด้อ